เฮ้ยมานี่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 เฮ้ย ไอซ์
此时此刻找出真实感受，Baby we already run the show。Run the show, run the show, baby we already run the show. Run the show, run the show, baby we already run the show. Run the show, run the show, baby we already run the show.
โอเคต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลาย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคิมโนบิ โอเคสำหรับเกมที่เราจะมาเล่นในวันนี้มีชื่อว่า ต้องการน้ำมะนาวหน่อยไหม <laughs> เกมที่เราจะมาเล่นในวันนี้นะครับ มีชื่อเกมว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะรู้แต่ว่ามันเป็นแนวบาสเอาเป็นว่าช่างแม่มัน รีวิวตัวผู้หญิงนะคือว่าตัวนี้มันแบบ มันเห็นแล้วมันมีอารมณ์นะครับ stat ที่ผมจะใช้ก็คือจะมีพุ่ง speed ปื๊บลอดขาแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคแค่นั้นนะstat ที่กูจะใช้นะเป็น skill play หรือว่าเป็นทักษะนั่นเองเขาเรียกว่าทักษะ ภาษาจีนเขาก็จะเรียกว่าสิงต้ยนะสิงต้ยโอเคนี่ที่จริงมันเป็นภาษาจีนนะแต่กูเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเพราะกูอ่านจีนไม่ออกหน้ากูไม่ใช่ลูกเก๊กปานนั้น โอเค ตัวที่เราจะมาเล่นในวันนี้มีชื่อว่าเมียของคุโรโกะโอเค อันนี้แนะนำให้อัพเป็น speed แล้วก็พวกแย่งบอลนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นตัว point guard นะอย่าอัพ3แต้มเหมือนกูเพราะว่ามันไม่ใช่ตัว shoot นะซึ่งว่ากูเป็นคนที่จังไรกูเลยอัพแม่ง3แต้มนี่แหละกูจะยิงแม่ง3แต้มขนาด point guard ยิง3แต้มเคยเห็นไหมคุโรโกะยิง3แต้มอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าโอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นของตัวเมียคุโรโกะนะทำไมถึงเรียกว่าเมียคุโรโกะเพราะมันเป็น point guard point guard มีหน้าที่ส่งนะ จำไว้ point guard มีหน้าที่มันแบบมีหน้าที่ส่งนะทีมเราก็จะมีเมียคุโรโกะแล้วก็ไอ้3แต้มไอ้นั่นอ่ะที่จริงมันอยู่ในเรื่องคุโรโกะแหละแต่ว่ามันถอดแว่นออกแล้วก็ไอ้ตัวใส่ เขาเรียกว่าเสื้ออะไรวะไอ้ตัวอีกตัวหนึ่งเป็นตัว rebound นะครับทีมเราที่แบบแก้เสื้อโชว์กล้ามนะไอ้หาตัวนั้นอ่ะเป็นตัว rebound นะโอเค ไม่เป็นการเสียเวลาส่งมาเลยลูกพี่ มาลูกพี่มานี่มานี่ส่งมาแล้วก็จะทำการหลอกล่อนิดนึงนะครับเขาเรียกว่าหายแวบไปกับตานี่เห็นปะเห็น skill คุโรโกะที่มันเล่นปั๊บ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 นั่นอ่ะอันนั้นเป็นตัวชู3แต้มปึ๊บซึ่งมัน ยิงไม่ได้มันก็จะส่งมาให้เราแล้วก็เป็นคนยิงปั๊บ ปึ๊บซึ่งเรากูยิงกูก็ยิงไม่เข้าอยู่แล้ว phantom shoot มันไม่ออกง่ายขนาดนี้ ซึ่งแบบว่ากูแบบเป็นเมียคุโรโกะกูใช้ phantom shoot ได้มันเคยเห็นป่ะ phantom shoot อะโอเค อันนี้เราก็อ่อนๆให้มันไปก่อนนะซึ่งเรายังไม่ทันได้เอาจริงนะมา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 ส่งมาส่งมาโอเคโอเควับปั๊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 บโอเคหลบเล่นคนเดียวเลยดีเนาะนี่ โอ้ไม่ยากกว่านี้ไหม ฮะมึงรู้จัก Phantom Shoot ป่ะฮะ Phantom Shoot อะใครก็ปิดไม่ได้นะ Phantom Shoot อะ มากูกันตัวนี้เอง ซึ่งแบบผม กันไม่เป็นเอ้ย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  เอาปั๊บหลอกโอ้โหมึงหลอกสองเลยเหรอเฮ้ยแต่ก็ไม่ได้อยู่ดีว่ะมาส่งมาไอ้เฮ้ยสวบ ชอบ นี่งงอะดิงงอะดิ skill ส่งแบบสุดยอดอะ เฮ้ยโอ้โหมึงหลอกล่อมึงหลอกไปกระทั่งข้างตัวเองปั๊บนี่ส่งมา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  เอ้ย อะไรไปเนี่ย มาส่งมาให้ point guard ดิเฮ้ยอย่างนั้นแหละฟับนี่ point guard มีหน้าที่ฉุ เอ้ย คุมไม่ได้คุมไม่ได้เฮ้ย โอ้โห ธรรมดาที่ไหนอะไรทีมเฮานี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจื้อจื้อโอ้โหมีท่าเต้นแม่กูชอบตรงนี้นี่แหละท่าเต้นมันแบบเซ็กซี่มากเลย ออกอาการแล้วกูออกอาการแล้วเนี่ยพอดีแบบดีดมาเยอะอันนี้6 ทุ่มแล้วกูยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยดีดโดดนี่ใครมันจะ rebound สู้เมียกุโรโกะนี่เอาไปเพื่อนปุ๊บ โอ้โห มึงชุดท่าไหนก็ลงวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทีมกูไม่เก่งขนาดมา จะปิดมึงเองมานี่มานี่มานี่ ปิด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 มาผู้หญิงด้วยกันตบกันไม่เป็นไรหรอก ตบเบ้าตบกาบ
君の虜に。
นี่แน่เอามันหลอกมันหลอกมันหลอกโอ้โหโอ้โหโอ้
รู้ว่าเสี่ยงแต่
มึงเป็นอาโอมิเนะไหมเฮ้ยเฮ้ยมึงหลอกสามรวดเลยเหรอมึงหลอกแม้กระทั่งข้างตัวเองอ่ะคิดดูดิ เฮ้ยยอมที่ไหนอ่ะ เราอย่าไปยอมเราอย่าไปยอมเฮ้ยซับชับใครมันทักมาตอนนี้ชับชับนี่ skill play ปั๊บนี่ส่งกูไม่ชูหรอก <laughs> นี่เข้า <laughs> มึงเป็นไงเข้าง่ายไหมล่ะเข้าง่ายไหมล่ะ <laughs> แสกหน้าเขาให้เดี๋ยวมึงเจอ Phantom Shoot กูเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอมาเอาบอลอยู่ไหนวะเนี่ยเอาบอลอยู่กับไอ้หานี่โอ๊ยโอ๊ยไอ้หานั่นเป็นเอามิเนะโดดดิ โดดโอ้ยเอ้ยได้ได้ได้มึงว่าแต่ทีมกูไม่ได้เฮ้ยสามแต้มปฏิหารย์ นี่เป็นไงมึงเจอไอ้หามันชื่ออะไรวะไอ้ผมเขียวๆอ่ะไอ้ที่มันใส่แว่นตาน่ะ โอ้รักเลยรักเลยมานี่มานี่นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยมึงเจอ skill โดดกูปั๊บปั๊บโอ้โหมันหลอก นี่มันหลอกอุ้ยอุ้ยมันดังอุ้ยมันดังดังอัดหน้าด้วยโอ้โหทีมกูปิว เฮ้ยมาดิ อ้าวทำไมกูได้บอลหลายลูกแล้ววะปั๊บ ปั๊บนี่ skill หลอกล่อปั๊บจับนี่ส่งครับ เราต้องส่งนะครับเพราะว่าถ้าเราชูที่มันจะไม่เข้านะถ้ากูไม่เข้านี่กูจะขายหน้าเพื่อนมากกูก็เลยต้องส่งนี่ มึงเจอไอ้ขี้ข้างกูทำเข้าอ่ะเฮ้ยเฮ้ยธรรมดาที่ไหนเหรอ มาดิมาดิมาดิว่าเอ้ย มันไม่ส่งมาทางนี้บ้างวะเอ้ยอาโอมิเนะครับทีมนู้นวุ๊บปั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 ๊บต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 บโดนตบโดนตบอีกตบก็ตบอะไรกูเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เอามันลงตอนไหนวะ <laughs> ไม่ได้มองบาสนะเมื่อกี้ไม่ได้มอง มาไอ้ส่งมาพี่ขอแก้มือขอแก้มือยงมายงมายงมายกจังสันละปั๊บนี่หลอก skill ดึงแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ มา ปาบโอ้โหเจอไอ้ขี้ก้างกูดังคืนเป็นไงล่ะมึงอาจ้าจ้าโอ้โหบุญมีแต่คนบัง อะไรวะเนี่ย แป๊บแป๊บอุ้ยกัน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 ตัวใดว่าหูแล้วทีมจะคล้องมานี่อุ้ยโอ้โหส่งมาแล้วส่งมาแล้วส่งมาแล้วส่งมาให้ไฟกราฟที่หลัง อุ้ยโอ้โหมึงเล่นเองเลยนี่มารอบนี้มันส่งแน่เชื่อผม ดูดิ จะ มึงไม่เอากลับไปเล่นบ้านเลยเหรอ จะ อย่ามันต้องเก่งสั้นถึงแม้กูจะไม่ได้ก็ตาม เฮ้ยเฮ้ยหน้าที่ส่งครับกลัวมาชุด3แต้มครับตัวส่งกลัวมาชุดอะ โอ้โหมึงดังโล่งๆมึงไม่ลงเอาตัวกูไปไหนวะเนี่ยมึงพาแต่มองแป้นอาจจะโอ้กูโดดจับอะไรวะเนี่ยฮัลโหลโอ้ย อะไรวะเนี่ย ตัวกูมันบั๊กป่ะเนี่ย มาเดี๋ยวกูชู3แต้มให้ดู จะ โอ้โห โอ้ นี่ไปไหนจับปั๊บ จะโอ้ยอุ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 ้ย อันนี้ต้องคลองไว้ประมาณ8วิ8วิจะหมดเวลา18-10นะจากไหนเขาก็ชนะอยู่แล้วอ่ะจงมาถึงยานออกจงมากับคอยนะคอยเมียคุโรโกะได้หูจักว่า
I know you came here to see. If you a freak, then you come on with me.
หูจักว่าเงาล่วงตาน่ะปั๊บ ปั๊บเอาบันอยู่ไหนวะเอ้ยตบตบโอ้ย หมดเวลาพอดีไม่ได้วะ แต่ก็ได้กูจะได้เว้ยฮ่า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 เอาไอตัว3แต้มมันได้เว้ย ไอตัวนี้มันได้ MVP อะซึ่งแบบเราจะได้เท่าไหร่วะเนี่ยดูก่อนนะไอตัวนี้มันก็เหมือนกับ RV เลยนะดูดิ นี่แต่โอ้โหกูได้14กูเกือบได้ต่ำสุดว่ะเฮ้ย มาแล้วก็ได้จุกนมจุกอะไรมากๆส่วนสำหรับตอนนี้ก็ขอพอแค่นี้แล้วกันนะเพราะว่ามันภาคนี้รู้สึกมันจะเจ็บคอนิดๆแล้วก็ดีดมา6ชั่วโมงติดแล้ว โอเค เอาเป็นว่าขอคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับใครที่ไม่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับโอเค บายนะครับเพราะว่าเกมนี้มันกินสเปคไปมาก อัดเป็น 10-20 นาทีไม่ได้เกมนี้มันต้องอัดประมาณ5นาทีเว้ยเฮ้ยเข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจหน่อยนะโอเคไปแล้ว goodbye ครับผม ฝันดีนอนแล้วกูจุ๊บจุ๊บ
Every day.